อ่าช่างแล็กนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอ่าไม่ใช่คลิปซ่อมนะครับ เป็นการนะครับรีวิวเครื่องมือนะครับที่ผมใช้ในงานซ่อมประจำอยู่ทุกวันนะครับอ่าสืบเนื่องจากว่านะครับมีเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับ อยากให้ผมรีวิวเครื่องมือที่ใช้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซื้อที่ไหนอย่างไรราคาเท่าไหร่นะครับ ผมบอกก่อนเลยเครื่องมือที่ใช้ ไม่ได้เป็นตัวท็อปตัวเทพหรือตัวแพงอะไรเลยนะครับ เป็นราคากลางๆนะครับ ที่ใช้งานได้จริงและก็ผมใช้งานอยู่ทุกวันนะครับอ่าโอเคเรามาเริ่มกันเลยที่จุดแรกที่เน้นๆถามกันมาเลยนะครับ มีอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ราคากลางๆ ไม่ได้แพงอะไรเลย ประมาณ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน นะครับอ่าของน่าจะอ่านว่ายี่หูนะครับ ผมไม่เข้าใจนะว่ามัน สะกดยังไงนะ เท่าที่ดูนี่อาจจะอ่านว่ายี่หูหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับทำความร้อนได้อพอเพียงนะครับ สี่ร้อย น่าจะราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวปรับดูก่อน อ่าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ ห้าร้อย องศาอ่าทำความร้อนได้สูงสุด ห้าร้อย องศานะครับ แต่ผมจะใช้งานอยู่ราวๆนะครับ ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ พอดีพอดีนะครับ ความแรงของลมก็เพียงพอสำหรับการใช้งานของผมแล้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ มันจะเป็น ทู in วัน ก็คือเป็นหัวแรงด้วย หัวแรงปรับองศาได้นะครับอ่าที่ built in มาเลยนะครับ ปลายหัวแรงผมไม่ได้ใช้นะ มันเป็นปลายเข็มอ่าอยู่ตัวนี้นะครับ เป็นปลายเล็กนะ ซึ่งความร้อนนะครับค่อนข้างที่จะขึ้นช้านิดนึง ผมก็เลยไม่ค่อยจะสะดวกนะครับ หัวแรงจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ จะใช้อีกตัวเดี๋ยว เรื่องของหัวแรงก็มาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับอ่าตัวต่อมานะครับที่ใช้ และก็ไม่ค่อยจะได้ใช้อีกเหมือนกัน ตัวนี้ซื้อมาราวๆ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดตะกั่วนะครับนี่ อ่าเป็นดูดตะกั่วไฟฟ้านะครับ เป็น เอ่อเป็นหัวแรงในตัวแล้วนะครับ เวลากดอย่างนี้มันก็จะดูดตะกั่วออกนะครับ ซึ่งนะครับ ความคาดหวังตอนซื้อก็คาดหวังว่าจะเอามาดูดตะกั่ว ตามขามอสเฟตนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะต้องดูดตะกั่วหลายขามาก เยอะมากนะครับ ก็เลยสั่งซื้อตัวนี้มาจากออนไลน์นะครับจำไม่ได้ว่าเว็บไหนนะครับ สี่พัน กว่าบาท หรือ ห้าพัน กว่าบาทนี่แหละ ตัวนี้ก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ เอามาใช้งานจริงๆแล้วนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ อ่านี่คือพระเอก <laughs> สุดท้ายแล้วซื้อตัวนี้มาอย่างแพงนะครับแต่สุดท้ายมาใช้ตัวนี้อยู่ดีเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับใช้งานได้จริงแต่นะครับความร้อนขึ้นช้าแล้วก็ ขึ้นช้าแล้วก็หมดเร็วนะครับหมดเร็วก็คือว่าเวลาความร้อนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้เอาไปดูดตะกั่ว รูใหญ่ๆหรือว่าจุดใหญ่ๆได้เต็มที่แค่ จุดสองจุดความร้อนตกนะครับแล้วตะกั่วละลายยากนะครับมันก็เลยไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ยังใช้อยู่แต่นานๆทีใช้นะครับใช้สำหรับดูดตะกั่วจุดที่เป็น ขา ไอ ซี เล็กๆนะครับซึ่งบางทีขา ไอ ซี มันจะเบียดอยู่กับอุปกรณ์ตัวอื่นซึ่งพื้นที่มันเล็กมากนะครับ ไม่เหมาะที่จะเอาปลายดูดตะกั่วแบบนี้ไปใช้งานนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับสรุปแล้วซื้อมาใช้งานไม่คุ้มค่าเลยเจ้าตัวนี้นะครับใครที่จะซื้อมาใช้งานก็ต้องดูดูดูว่าเราใช้งานลักษณะไหนแบบไหนนะครับเหมาะสมหรือเปล่านะครับใครที่หวังว่าจะเอามาใช้แทนตัวนี้เลยนะครับบอกว่าบอกได้เลยว่าไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะสำหรับผมนะครับบอกไว้เลยนะครับมันใช้งานได้จริงตาม ตามเอ่อพอสมควรนะครับในระดับหนึ่งอ่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ควบคุมทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วซื้อมาก็ต้องดูด้วยว่าอ่ามันจะเหมาะกับงานของเราไหมซึ่งงานผมนะครับตะกั่วจุดใหญ่แล้วก็หนาแล้วก็ใหญ่ แล้วตะกั่วเยอะนะครับก็เลยไม่เหมาะนะครับผมอ่าโอเคข้ามมาตัวต่อไปอ่าเดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ scope นะครับตัวสำคัญที่สุดก็เลยก็ว่าได้สำหรับงานซ่อม Inverter นะครับตัวนี้นะครับหลายคนถามมานะครับ หลายคนก็ถามมาใช้ scope อะไรนะครับของตัวนี้ยี่ห้อเอ่อน่าจะอ่านว่าริโก้นะครับอ่าเป็นของริโก้ รุ่นนะครับ ดี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับตัวนี้เป็นสอง Channel หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับอ่าหนึ่ง อ่า giga sec per เอ่อ น่าจะเป็น per sec นะครับเป็นหนึ่ง gig เนาะเป็นความเร็วเอ่อ frame rate นะครับ อ่าแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเอาที่จริงก็พวกนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับเอาถามจริงๆนะครับหนึ่งร้อยเมกผมไม่เคยใช้ถึงเลยนะครับมันจะมีตัวที่ถูกกว่านี้ซึ่งเป็นหกสิบเมก หรือว่าห้าสิบเมกซื้อตัวนั้นก็พอแล้วนะครับสำหรับงานซ่อม Inverter บอกได้เลย ถ้าขายคืนได้ก็จะขายคืนสักห้าสิบเมกนะครับอ่าแต่เขาไม่รับคืนนะครับตัวนี้นะครับซื้อมา เอ่อราคาก็กลางๆนะครับหมื่นกว่าบาทนะหมื่นปลายๆนะครับตัวนี้ตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับซื้อมาหมื่นปลายๆเนาะก็เป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วแหละในบรรดาเครื่องมือผมนะครับ อ่าก็กัดฟันซื้อนะครับ ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเองนะครับ กัดฟันซื้อเลยตัวละหมื่นกว่าบาท ด้วยความต้องการที่ว่ามันเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันให้กดนู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่มีความรู้อะไรเยอะแยะนะครับ เอาตัวเลขสูงๆไว้ก่อนร้อยเมกก็เอาร้อยเมกไว้ก่อนนะครับ โดยที่จริงแล้วพอใช้งานจริง ไม่ได้ถึงไม่ได้ใช้ถึงร้อยเมกด้วยซ้ำนะครับ ซื้อมาสอง channel นะครับนะอันนี้ก็คาดการไว้อยู่แล้วนะครับ ผมซื้อแค่สอง channel สอง channel เพียงพอแล้วไม่ต้องไปดันถึงสี่ channel นะครับ บอกได้เลย ผมซ่อม Inverter มาเนี่ยเกินร้อยตัวไปแล้วนะครับ ไม่เคยใช้ได้ถึงสี่ channel เลย เต็มที่ก็ใช้แค่สอง channel นี่แหละนะครับ แต่โดยปกติร้อยละเก้าสิบผมใช้แค่ channel เดียวนะครับนะก็อยากจะขายคืน channel หนึ่งเหมือนกันแหละ แต่เขาเขาก็คงจะไม่รับนะครับ โดยปกติแล้วใช้แค่ช่องเดียวด้วยซ้ำนะครับ นี่เห็นไหม อีกช่องหนึ่งแทบไม่ได้ใช้เลย แต่ก็มีใช้บ้างนะครับอ่าแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ scope ทุกวันนี้ก็ขายกันเป็นสอง channel เป็นอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วก็นะครับ ใครคิดจะซ่อมงาน Inverter หรือเกี่ยวกับ switching หรือตู้เชื่อม switching พวกนี้นะครับ scope สำคัญมากนะครับ ยังไงก็ ลองศึกษาหาดูนะครับ มีมือสองก็ได้นะครับ มือสองก็ได้ขอให้มีนะครับจำเป็นนะครับ scope นะมือสองเดี๋ยวนี้ถูกมากเป็นดิจิตอลนะครับ เห็นขายกันบางทีไม่ถึง สี่พัน นะครับอ่าตัวต่อมานะครับ supply นะครับ power supply นะครับอ่าตัวนี้บอกราคาไปแล้วนะประมาณหมื่นปลายๆนะครับอ่าประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น power supply ผมมีสองตัวนะครับ แต่ก่อนผมมีรุ่น อาร์ ดี หกศูนย์ศูนย์หก ตัวนั้นจ่ายได้ หกสิบ โวลต์ สูงสุดที่ หก แอมป์ แต่พังไปแล้ว สอง ตัวเลยพลาดเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ซื้อมาประจำการ สอง ตัวใหม่ ก็ซื้อมานานแล้วแหละนะครับ ก็ใช้งานมาตั้งแต่ สอง ตัวนั้นพังก็นานแล้วนะครับ ก็เอาตัวนี้มาประจำการ สอง ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นรุ่น หกศูนย์หนึ่งสอง นะครับ จ่ายแรงดันได้สูงสุด หกสิบ โวลต์นะครับ สิบสอง แอมป์นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ อ่าใช้งานง่ายมาก ดิจิตอลยังไงดูกันอ่าสมมุติเราจะตั้งโวลต์ อ่า test inverter อ่าตั้งโวลต์ ยี่สิบสี่ เรากดไปเลย ถ้าจะตั้งโวลต์ให้กดโวลต์นะครับอ่าเราก็เซตไปเลย ยี่สิบสี่ โวลต์ enter นะเราจะ limit กระแสนะครับ กด I นะครับ เพื่อ limit กระแสที่ สาม แอมป์นี่ enter จบนะครับ นี่เห็นไหม ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม แอมป์นะครับอ่าส่วนตัวบนคือโวลต์ input โวลต์ input โวลต์ในตัวของมันเองนะครับอ่าตัวนี้จ่ายสูงสุดได้ หกสิบ โวลต์ แต่โวลต์ที่อยู่ด้านในมันโวลต์ของ power supply เข้าที่ หกสิบห้า โวลต์นะครับอ่าประมาณนั้นนี่เห็นไหมเราเวลาเราเซตนะครับข้อมูลจะอยู่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม แอมป์มันก็จะจำอย่างนี้ไปตลอดไม่ว่าจะปิดเครื่องนะครับเปิดขึ้นมาใหม่นะรอบูตนิดนึง ยี่สิบสี่ โวลต์ที่เราเซตไว้มันก็ยังอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนแต่จะสังเกตได้ว่าไฟยังไม่ออกจุดนี้จะเป็น real time เป็นไฟณขณะนั้นๆนะครับ output สมมุติตอนนี้เราเซตไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม แอมป์นะครับโวลต์จะยังไม่ออกจนกว่าเราจะสั่ง on นะครับกดปึ้งนี่โวลต์ออกมาแล้ว ยี่สิบสี่อ่า ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า นะครับบวกลบนิดนึงนะครับถือว่าแม่นยำมากนะครับโวลต์ถือว่าตรงมากๆเลยผมใช้ฟุกวัดดูแล้วนะครับโวลต์ถือว่าได้เลยตรงเลย ดีกว่าที่คิดไว้ซะอีกในตอนแรกนะครับผมได้ถึงได้ซื้อมาทั้งสองเครื่องนะครับใช้งานดีมากนะเป็น power supply ที่ราคาไม่ได้ถือว่าแพงเมื่อเทียบกับสเปคนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกราคา น่ะเห็นไหม เรา limit ไว้ที่สามแอมป์นะครับผมจะจับสายมาชนกันให้ดู เอาชนกันเห็นเห็นเลยนะครับไม่สะดวกอีก นะครับ นี่เดี๋ยว ต้องทำยังไงอ่านี่ นี่เห็นไหม จับสายชนกันให้เห็นเลยนะครับเห็นไหม limit ไว้สามแอมป์ก็ขึ้นสามแอมป์นะครับแรงดันตกหายนะครับเหลือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม โวลต์นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อการกินกระแสเห็นไหม เรา limit กระแสไว้เท่าไหร่มันก็กินเท่านั้นนะครับใช้ในการ test Inverter เราจะจำกัดกระแสไว้นะครับถ้าจ่ายกระแสไปเต็ม max อาจถ้าเครื่องยังมีปัญหาอยู่ยังช็อตอยู่ก็อาจจะทำให้เครื่องพังได้เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะจำกัด กระแสไว้นะครับประมาณสามแอมป์สี่แอมป์ก็ว่ากันไปนะครับผมมีสองเครื่องนะครับเหมือนกันสเปคเดียวกัน อ่าหกสิบโวลต์สูงสุดสิบสองแอมป์นะครับผมอ่าสิบสองจริงไหม อ่าเซตสิบสองนี่ครับสิบสองแอมป์ ได้จริงนะครับผมได้จริงๆนะแต่นะครับมันสามารถเซตแบบนี้ได้ด้วยอ่าโวลต์นะครับ สมมุติเราอยากใช้ปุ่มปรับทีปรับละเอียดหน่อยอ่ายี่สิบสี่โวลต์นะครับเราปรับขึ้นไปเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกเราสามารถใช้ตัวหมุนตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าปรับได้ถึงหลักทศนิยมเลยนะครับ สะดวกมากบอกได้เลยตัวนี้นะครับ ทีนี้ราคาอ่าหลายคนฟังมาถึงฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากรู้ราคาราคาตัวนี้ คือในเว็บผมสั่งมามันจะมีแยกขายนะครับก็คือ panel ของหน้าจอแบบนี้สายงานใครอยากประกอบเองสายงาน ดี ไอ วาย หน้าจอ panel ตรงนี้ราคาราวๆ สองพัน ถึง สามพัน บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าซื้อมานานแล้วจำผิดยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับมันเป็นรุ่น หกศูนย์หนึ่งแปด ไปแล้วนะครับกระแสสูงสุดได้ถึง สิบแปด แอมป์นะครับเห็นช่างไทยหลายๆคนก็เริ่มนำมาใช้กันแล้วนะครับแต่ผมกล้าบอกได้เลยว่าไอ้รุ่นสองตัวแบบนี้ผมก็น่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ เอามาใช้นะอันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับโอเค อ่ะมาคุยกันต่อถึงไหนแล้ว <laughs> นะครับ อย่างที่บอกนะครับ รุ่นล่าสุดน่าจะไปถึง หกศูนย์หนึ่งแปด ไปแล้วนะครับ จ่ายกระแสได้สูงสุด สิบแปด แอมป์ โวลต์สูงสุดได้ถึง หกสิบ โวลต์นะครับ อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่บอก เอ่อ จ่ายได้ สิบแปด แอมป์ power supply ตัวนี้นะครับ เราจะต้องซื้อ power supply ที่มาใส่ให้มันด้านในอีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะจ่ายได้ สิบแปด แอมป์ที่ หกสิบ โวลต์ power supply ด้านในคุณก็ต้องจ่ายได้มากกว่านั้น หรืออย่างน้อยก็ต้องเท่าเท่ากันนะครับ อย่างสมมุติว่า สิบแปด แอมป์ power supply ด้านในคุณต้องจ่ายได้ สิบแปด แอมป์ด้วยนะครับ ที่เกิน หกสิบ โวลต์นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้จ่ายได้สูงสุด หกสิบ โวลต์ power supply ที่อยู่ด้านในต้องมากกว่า หกสิบ โวลต์ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ อย่างที่บอกนี่เห็นไหม ผมปรับ power เอ่อ power supply ด้านในไว้ที่ หกสิบห้า โวลต์ จ่ายกระแสได้จริงนะครับ สิบสอง แอมป์ เพราะว่า power supply ด้านในผมจ่ายได้ สิบห้า แอมป์นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะมีคำถามอีก อ่า อย่างที่บอกไปแล้ว หน้า panel มันอย่างเดียวไม่รวม supply น่าจะ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ส่วน power supply อีกราวๆ สองถึงสามพัน บาทเหมือนกัน รวมๆแล้วตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ ต่อตัวนะครับ อ่า แล้วคนก็จะบอกอีกไหนบอกราคาไม่แรงไม่แพง ถ้าเทียบกับสเปคนะครับ ราคา ห้าหกพัน บาทได้สเปคเนี่ยถือว่าถูกแล้วนะครับ อาจจะไม่ถึง ห้าหกพัน หรอก เอาเต็มที่ ห้าพัน ละกัน อ่ะ เอากลมๆ ราคา ห้าพัน บาทได้สเปค หกสิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์ คุณหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ยี่ห้ออื่น ลองไปหาดูไม่มีแล้วนะครับ ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะไม่พูดถึง power supply งาน ดี ไอ วาย ที่เป็นปุ่มกดและเป็นกล่องอลูมิเนียมแบนๆนะครับ แบบนั้นผมเคยใช้มาแล้วนะครับ มันไม่ทนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงตัวนั้นนะครับ เราจะพูดถึงลักษณะใช้งานจริงแบบนี้นะครับ หกสิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์ ในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือ ห้าพัน นิดๆ ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมี สอง ตัวนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้ไม่ต้องถามผม ผมไม่ได้ขายนะครับ เอาไป search ดูเลย นี่รุ่น อาร์ ดี นะครับ หกศูนย์หนึ่งสอง ยี่ห้อนะครับ นี่น่าจะอ่านว่าไรเดนหรือเปล่านะครับ นะ เอายี่ห้อไป search ดูก็ได้ หรือรุ่นเอาไป search ดูเลย ผมกล้าการันตีใช้งานแล้วจะชอบนะครับ ใช้งานดีมากนะครับ แต่ก่อนผมมี power supply อีกแบบหนึ่งอ่ะ ถ่ายให้ดูเลย แต่ก่อนทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ จ่ายได้ สามสิบ โวลต์ที่ สิบ แอมป์นะครับ มันจะต้องหมุนปรับแบบนี้ เวลาเราจะเอากี่โวลต์ ไอ ไอแรงดันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราจะเช็ค limit กระแส เราต้องเอาสายสองขั้วบวกลบมาแตะกัน แล้วก็ปรับกระแส เราถึงจะเซตกระแสได้ เราถึงจะรู้ว่ามันจ่ายกระแสณขณะนั้นกี่แอมป์นะครับ มันไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ เมื่อเปิดเครื่องปุ๊บแรงดันออกมาปั๊บเลยนะครับ อ่า มันไม่ค่อยสะดวกสำหรับผมนะครับ คนอื่นอาจจะสะดวก แต่ในเครื่องนี้เวลาเปิดเครื่องไฟจะยังไม่ออกจนกว่าเราจะกดสั่ง on ไฟถึงจะออกมานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ อ่า โอ้มาถึงนี่ก็สิบห้านาทีเข้าไปแล้วว่าจะทำคลิปสั้นๆนะครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับ ยาวซะแล้วนะตัวนี้เป็น power supply รุ่น เอ่อรุ่นพ่อนะครับเพราะน่าจะเกิดก่อนผมแหละตัวนี้ <laughs> นะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับพัดลมดูดอากาศนะครับตัวนี้จะได้สิบสองโวลต์นะครับ โมมาแล้วนิดหน่อยนะครับ นี่เอามาใช้กับพัดลมท่อดูดอากาศผมนะครับดเอ่อดูดควันนะครับท่อดูดควัน ไอตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันนะครับฟังก์ชัน gen นะครับก็คือตัวกำเนิดความถี่นะครับใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับตัวนี้ได้มาที่ ร้านของมือสองนะครับ เขาให้มานะครับก็ไปซื้อของแล้วก็เขาก็แถมมาฟรีๆก็เอามาใช้งานนะครับก็หาอยู่นะครับพอดีว่าไปเจอที่ร้านของมือสองก็เลยได้มาซะงั้นนะครับได้มาฟรีๆนะครับตัวนี้เนาะ ก็ที่จริงอาจจะไม่ฟรีแหละเขาอาจจะบวกกับค่าของอย่างอื่นไปแล้วนะครับโอเค ทีนี้นะครับตัวต่อมานะครับเป็นของมือสองนะครับที่ผ่านมา พูดไปทั้งหมดเป็นของมือหนึ่งทั้งหมดแต่ตัวนี้เป็นของมือสองที่สั่งมานะครับเป็นของใช้งานแล้วนะครับเป็นดิจิตอลของจีนแหละนะครับเป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ วัด ดี ซี เอ ซี วัดโอห์มนะครับวัดแอมป์ได้นิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับมันก็คือดิจิตอลมิเตอร์ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับแต่เป็นแบบตั้งโต๊ะซึ่งแบบแบบตั้งโต๊ะแบบเนี้ยผมชอบตรง speed มันจะเร็วมากนะครับ จับจิ้มปุ๊บก็ได้ค่าเลยนะครับอย่าง ดี ซี นะครับจิ้มไปค่าก็จะขึ้นแบบ real time นะครับขึ้นเร็วขึ้นปึ๊ดมาเลยไม่ต้องรอนะครับ วัดโอห์มก็เหมือนกันอาจจะรอนิดหน่อยนะครับวัดโอห์มเพราะว่ามันไม่ได้แพงอะไรมากเครื่องนี้นะครับ มันไม่ได้แพงอะไรเลยผมซื้อมือสองมาพันกว่าบาทนะครับ สั่งจากเว็บจีนนั่นแหละนะครับหาก็ตามหาไปช้อปปิ้งไปนะครับก็ใช้งานมาหลายปีนะครับก็ใช้งานทนทานดีนะครับ ตัวต่อมานะครับ เอช พี ตัวนี้ก็ซื้อมามือสองนะครับ สองพัน กว่าบาทตอนนั้นนะครับ ก็ก็หาของนั่นแหละครับก็หาช้อปปิ้งในเว็บของ จีนนะครับสั่งมานะครับเป็น เอช พี ก็ใช้งานมาตั้งแต่แรกๆเลยใครดูคลิปผมตัวนี้จะเห็นมาตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปเลยนะครับใช้งานมาเป็นปีๆแล้วนะครับทนทานมือสองนะครับ เป็นของนี่ครับ เอช พี อ่า ทนนะครับ อ่าทนนะครับของ เอช พี ก็รู้กันอยู่นะครับเป็นดิจิตอล multi เอ่อเป็นดิจิตอลออสซิโลสโคปนะครับรุ่น รุ่นรุ่นพ่อนะครับก็คือน่าจะเกิดก่อนผมอีกแล้วนะครับเครื่องนี้ นะครับเป็นดิจิตอลรุ่นแรกๆยังเป็นจออ่าเขาเรียกอะไร ซี แอล ที เหรออ่าเป็นจอแก้วนั่นแหละนะครับเป็นดิจิตอลจอแก้วนะส่วนพวกนี้มันเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับตัวนี้ยังเป็นจอแก้วอยู่แต่เป็นดิจิตอลนะครับนี่ใช้งานได้ดีซึ่งตัวนี้ผมเอามาใช้เป็น component นะครับ นะครับใช้เครื่อง component นะครับใครถามว่า component คืออะไรอีกนะครับ โอเค มาต่อกันนะครับ ช่วงนี้หาเสียงกันบ่อย รถหาเสียงมาอีกแล้วนะครับ ใครที่ถามว่า component มันคืออะไรนะครับ ให้ดูคลิปหลายๆ คลิปของผมก็ได้นะครับ ผมทำไว้แล้ว คลิปนี้ถ้าทำอธิบายอีกมันจะยาวนะครับ เอาง่ายๆก็คือเอาไว้ test อุปกรณ์พวกเอ่อ MOSFET หรือ IGBT ทำนองนั้นนะครับ เป็น component tester นะครับผม อ่า โอเค ย้อนกลับมานะครับ อีก สองตัวนะครับ เป็น power supply ตัวนี้จ่ายกระแสสูงกำลังวัตต์สูงนะครับ ผมมี สอง ตัวนะครับ อ่า มี สอง ตัว ตัวนี้นะครับ หาซื้อได้อ่าผมสั่งมาตอนนั้นตกตัวละราวหกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อตัวนะ อ่า ก็ซื้อมาทีละตัวแหละครับ ไม่ไม่ได้ซื้อมา สอง ตัวทีเดียว ก็ค่อยๆสะสมกันไปนะครับ ตัวละหกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวบนนะครับ จ่ายแรงดันได้สูงสุด หกสิบ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ หกสิบ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ ตัวที่ สอง จ่ายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ครึ่งครึ่งแรงดันขึ้นเท่านึง กระแสตกลงครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมสเกลมันจะ มีความสัมพันธ์กันอยู่ ตัวนี้ หกสิบ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้ยี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ สูงสุด แล้วก็ จ่ายกระแสสูงสุดได้ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ปรับได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าปรับไม่ได้นะ ศูนย์ถึง หกสิบ โวลต์ อ่ะผมจะปรับให้ดู อาจจะปรับตัวไหนนะครับ ใช้ selector ตัวนี้มีปุ่มเดียวนะครับ ปรับตัวนี้แล้วก็ enter ไปทีนึงนะครับ แล้วก็อ่ะเราจะปรับเท่าไหร่ ตั้งแต่ ศูนย์ โวลต์ไปถึงสูงสุด หกสิบ โวลต์ อ่า เซตนะครับ ทีนี้จะปรับกระแสเลื่อนมาฝั่งกระแสกดนะครับ นี่เห็นไหมปรับได้ นะตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์อย่างที่บอก อ่า เดี๋ยวผมจะเซตไปที่ อ่า เอา ยี่สิบ แอมป์ นะครับ ทดสอบนะครับ อ่า หมุนขึ้นไปนะครับ ยี่สิบ แอมป์ จะเซตที่ อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า มีปุ่มเดียวก็จะปรับ ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เห็นไหม พอปรับเสร็จแล้วตัวนี้เป็นโวลต์ output จะยังไม่ออกจนกว่าจะกด enter ตอนนี้มันเป็น off อยู่ เห็นไหมครับ มันเป็น off พอกด enter ปุ๊บ เห็นไหม แรงดันออกมาแล้ว ยี่สิบ เอ่อ เมื่อกี้ปรับไว้ ยี่สิบสี่ ออกมา ยี่สิบห้า อ่า บวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไร กระแสยังไม่ขึ้น เพราะว่าไม่มีโหลดนะครับ เห็นไหม สั่ง off นะครับ ก็หายไปนะครับ แรงดัน เห็นไหม ใช้งานได้ดี ตัวนี้ใคร อยากได้สนใจก็ ผมหาของให้ได้ก็ลองทักทายกันมานะครับ ราคา ก็ถือว่าแรงอยู่ในระดับหนึ่ง แต่บอกได้เลยว่าใช้งานดีมากนะครับ ใครสายแบตลิเธียมนะครับ เอาไปชาร์จแบตลิเธียมได้นะครับ หรือเอาไปใช้งาน test Inverter ได้นะครับ มีทั้งสองรุ่นสั่งมาได้นะครับ หาของให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ max หกสิบ โวลต์ max นะครับ ตัวนี้ได้ ห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้ได้ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ใครที่สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ อ่า เครื่องมือโดยทั่วไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นของไม่ได้แบรนด์เนม แล้วก็ไม่ได้แพงหรูหราหมาเห่าอะไรเลยนะครับ แต่ก็ใช้งานได้จริง ซึ่งผมก็ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ก็ซ่อม Inverter ไปเป็นร้อยเครื่องแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเทพอะไรเลยนะครับ มีแค่นี้นะครับ หลายคนว่ามีแค่นี้ก็เทพแล้วที่จริงนะครับ ช่างใหญ่หลายๆคนเขามีเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ราคาเป็นแสนนะครับ แต่ผมก็นี่ใช้ประมาณนี้แหละในการหากินนะครับ ที่เหลือก็นะครับมัลติมิเตอร์ นะครับ แบบพกพาทั่วไปนะครับ ฟุกสองตัวนะครับ สว่างสว่านอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หัวแรงนะครับ ยอดฮิตนะครับของเฮโคแท้นะครับ แล้วก็ ที สิบสอง สำรองไว้ตัวหนึ่ง นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องมือพวกนั้นก็ตามสมควรนะครับผมอ่า แล้วก็อะไหล่อีก spare ไว้อีกไอ้มันมาหนักตรงอะไหล่เนี่ยครับ ไอ จี บี ที เอ่อ สามสี่พันบาทได้ไม่กี่ตัวนะครับ อะไหล่แพงนะครับ อ่า ซ่อมงาน Inverter นะครับ โอเค คลิปนี้ยาวอีกแล้วนะครับ ใครดูมาจนจบ เหมือนเดิมนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย ไม่ก็กดไลค์ให้ทีนะครับ หรือใครดูมาจนจบแล้วนะครับ อยากให้ผมเน้นรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษแบบเจาะลึกเจาะจงเลย ก็คอมเมนต์บอกกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ อย่างที่บอกคลิปนี้มันเป็นคลิปรวม อาจจะไม่ได้อธิบายตัวใดตัวหนึ่งแบบวิเคราะห์เจาะจงแบบ แบบ แบบลึกๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากดูตัวไหนแบบลึกๆ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ว่าจะให้ทำตัวไหนเป็นพิเศษนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ